สวัสดีครับอยู่กันในเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยครับผมแหม่คุณผู้ชมวันนี้ซีซั่นสิบสองมาแล้วคุณผู้ชมไม่รอช้าคุณผู้ชมไปลุยกันเลยดีกว่าไป อุ้ย Going Dark Price ในกิน Deck of Night อ๋อ Type ยี่สิบห้า Infiltrate อ๋อ Urban Tracker โอเค เค เอ็น คิว คิว ไนน์ และ เอช บี อาร์ เอ สาม Black Girl อือหือนี่ Ghost Jawbone โอ้ยขนลุก เอ จี อาร์ ห้าหก พระเจ้า มีแกน บ้า บ้าคุณผู้ชม โอ้ยสุดยอดอะไรเนี่ยซีซั่นสิบสอง Battle Pass Going Dark โอ้สุดยอดสุดยอด ต่อไปต่อไปคุณผู้ชม พบกับตัวละครสี่ตัวละครในระดับ Epic อืม นี่ skin ปืนสามกระบอกใน skin Black Gold แล้วก็ เอ จี อาร์ ห้าห้าหก สรุปแล้วคุณผู้ชม เอ จี อาร์ ห้าห้าหก เนี่ยมันไม่ใช่ปืนฟังก์ชันใหม่คุณผู้ชม <laughs> ผมต้องขออภัยจริงมันเป็นปืน เอส เอ็ม จี คุณผู้ชมเออ เอส เอ็ม จี นะอืมทีแรกผมก็ไม่รู้อ่ะก็เห็นมันเขียนอย่างนั้นผมก็เลยงงไง <laughs> โอเคต่อไปคุณผู้ชม อืม อะไรเนี่ยรางวัลพิเศษมีดชามเชิมป้ายเป้ยโอเค เฮ้ย คุณผู้ชมเฮ้ย คุณผู้ชมดูซ้ายมือสุดเห็นไหมข้างล่าง โกดได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งคุณผู้ชม เฮ้ยพระเจ้าผมนึกว่าจะได้เลเวลสุดท้ายนะเนี่ย โคตรเซอร์ไพรส์ผมเลยอะเอาอีกแล้ว <laughs> สุดยอดคุณผู้ชม ไม่ได้แล้วแบบเนี้ยเฮ้ย เฮ้ย เซอร์ไพรส์มาก โอเคคุณผู้ชมไม่รอช้าลุยเลยดีกว่า <laughs> อ่าแบบพรีเมียม อ่าฮะถ้าแบบพรีเมียมก็เก้าร้อยหกสิบบาทเหมือนเดิมคุณผู้ชมถ้าแบบ Battle Pass ปกติก็จะเป็นในราคาสี่ร้อยสี่สิบบาทอ่าฮะแต่อันนี้ผมมีของเก่าอยู่แล้วจากที่ผมสะสมมานะ ซี พี อ่ะเดี๋ยวผมจะเติมแบบ Battle Pass ปกติโอเคไหมคุณผู้ชมส่วนพรีเมียมอ่ะ <laughs> ผมว่าไม่จำเป็นแล้วล่ะเพราะโค้ดมันอยู่เลเวลแรกเลยอ่ะมันคือตัวที่ผมต้องการมากที่สุดไง <laughs> ผมเลือกสี่ร้อยสี่สิบก็แล้วกันนะคุณผู้ชมผมพอมีเวลาเล่นอยู่โอเคไหม อืมจัดเลยนะคุณผู้ชมปึ๊บ แล้วก็ นี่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  เดี๋ยวนะผมเช็คก่อนว่าผมได้ได้จริงป่ะเนี่ยผมเช็คก่อนดิ <laughs> เสียวจัง อ่า booster พร้อมปลดล็อกทันทีหนึ่งชิ้นโอเค <laughs> โอ้ระแวงคุณผู้ชมผมระแวง <laughs> ระแวงเกินไปอ่ะโอเคกดเลยนี่คุณผู้ชมปุ๊บ แล้วก็ นี่เลย อ่าอ่ามาแล้ว นี่ Ghost Jawbone โอ้โหโคตรเท่คุณผู้ชมเท่จัดเลยอ่ะดูดิ ดูผ้าคลุมคุณผู้ชมฟิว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  <laughs> โคตรเท่เลยอ่ะอะไรวะเนี่ยเท่ที่หาย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เอช บี อาร์ เอ สาม เป็น skin Black Gold โอ้โห เท่มากคุณผู้ชมโคตรเท่เลยอ่ะ โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ โอ้โห โอ้ชอบชอบชอบคุณผู้ชมชอบเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ได้พวกชาม อ่าฮะแล้วก็อะไรป้ายเหรอ อ๋อโอเค อืม เดี๋ยวต่อไปนี้มันก็จะปลดล็อกตามเลเวลอ่าฮะ โอ้ยได้มาแล้วคุณผู้ชม ไม่ธรรมดา ทีแรกผมนึกว่า Ghost จะอยู่แบบท้ายท้ายตารางเลยนะคุณผู้ชมแบบคือแบบจะได้เลเวลห้าสิบอะไรประมาณเนี้ยแต่กลับไปว่า Ghost ได้แบบตั้งแต่เลเวลหนึ่งอะโอ้โหเซอร์ไพรส์จัดดู เซอร์ไพรส์จัดคุณผู้ชมนี่ผม <laughs> พูดไม่ทันเลยเนี่ย โอ้โห โอ้ยโอเคเรามาดูกันที่เอ่อ ของสายฟรีบ้างดีกว่านะว่าจะได้อะไรบ้างอืมถ้าแบบเล่นตามไปแบบตามเขาเรียกว่าอะไรนะเล่นเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ <laughs> ผมพูดผิดพูดถูกแล้วเนี่ยตื่นเต้นเกินคุณผู้ชม <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวผมจะมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยก็จะได้ skin โดรนในคลาส Mechanic ในเอ่อ Battle Royale นะโอเคแล้วก็ได้พวกบัตรเครดิตอ่า skin ปืนอ่าเหมือนเดิมคุณผู้ชม มีนี่สำคัญเลยคืออันนี้ Operator Skill ตัวใหม่ Ballistic Shield คุณผู้ชมอ่าถ้าเก็บเลเวลสิบถึงสิบสี่เมื่อไหร่นะคุณผู้ชมได้แน่นอนไม่ต้องกลัวไม่ว่าจะสายฟรีหรือสายเติมได้เหมือนกันอ่าฮะ แล้วต่อไปก็เป็น นี่ ปืนใหม่ เอ จี อาร์ ห้าห้าหกคุณผู้ชม สายเติมสายฟรีได้หมดถ้าเก็บเลเวลถึงยี่สิบเอ็ดแล้วอืมแหมเดี๋ยวต้องรีบเก็บแล้วคุณผู้ชมจะมารีวิวให้คุณผู้ชมดู <laughs> โอเคต่อไปของสายฟรีมีอะไรอีกไหมที่แตกต่าง มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมเนี่ยไม่มีแล้วคุณผู้ชมก็จะเป็นพวก skin ปืนซะส่วนใหญ่แล้วอ่าไม่ค่อยมีแล้วก็พวกเครดิต ถ้าของคนที่เติมนะถ้าของคนที่เติมก็จะได้พวกอย่างนี้นี่ ซี พี คืนเหมือนเดิมอ่าแต่นี่ผมยังไม่ได้คำนวณมานะว่า ซี พี ที่เราจะได้คืนเนี่ยมันได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมขอไปคิดนอกนอกรอบกันละกันโอเคไหมคุณผู้ชม <laughs> แล้วก็ อืม ตัวละคร อ่า อย่างนี้ Urban Tracker by Night อ่าฮะ แล้วก็อย่างพวก skin ปืนอย่างนี้ อ่ะ คิว คิว ไนน์ Black Gold แล้วก็มีอะไรอีก นี่ อ่ะ ตัวละคร Price ใน skin Dead of Night อือฮึ แล้วก็มี นี่ อ่ะ skin ปืนอีกอันหนึ่ง เค เอ็น สี่สิบสี่ ใน skin Black Gold อ่าฮะ ต่อไปก็เป็นพวกกระเป๋าแล้วคุณผู้ชม แล้วก็ตัวละครอีกเหมือนเดิม Velikan-Megalith อืม ตัวนี้ อืม แล้วก็ skin ของปืนใหม่ SMG AGR ห้าห้าหก ใน skin บายาโกะ <laughs> โคตรญี่ปุ่นเลยคุณผู้ชมดู อ๋อดูลายมาดิ มีสีทองข้างหน้าเลยนะ ดูดิ <laughs> เดี๋ยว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  อืม แล้วก็นี่ โอ้ อันนี้เท่คุณผู้ชม นี่ไง เป็นการ์ดคุณผู้ชม โอ้ย โคตรเท่เลยอ่ะ <laughs> ดูดิ มี Ghost มีลูก Ghost ข้างซ้ายแล้วก็อะไรเนี่ย อยู่ข้างขวา อ่า สุดยอดจริงๆคุณผู้ชม อื้อหือ โอเคคุณผู้ชม ของสายเติมแล้วก็สายฟรี <laughs> มีเท่านี้คุณผู้ชม โอ้โห ผมตื่นเต้น เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูเลยดีกว่าคุณผู้ชม โอเคไหม จะได้รู้รูปลักษณ์ว่ามันเท่ขนาดไหน อ่า ไป ว้าว ว้าวคุณผู้ชม ว้าว <laughs> ดูดูสวยป่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เนี่ยนี่นี่สวยไหม เดี๋ยวผมจะไปตรงแสง เนี่ย สวยมากคุณผู้ชมดูดิ อื้อหือ ลายมันแบบโคตรสวยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ แล้วคุณผู้ชมดูนี่นะ ตรง iron sight อ่ะ คุณผู้ชมว่ามันเล็งง่ายไหม ดูดิ เล็งง่ายกว่า เออ แบบ แบบอันเก่าอีกนะคุณผู้ชม เนี่ยดูดิ เนี่ย มันเหมือนเป็น red dot เลยอ่ะ อ่า ไม่ต้องใช้แบบกล้อง red dot ก็ได้นะ อันนี้สำหรับผมนะ เพราะว่าผมว่ามันเล็งง่ายคุณผู้ชมดูดิ ง่ายมากอ่ะ เออ โคตรง่ายเลยอ่ะ โอ้โห ผมแทบไม่ต้องใส่ red dot ผมบอกเลยอันเนี้ย จริงๆนะ ผมไม่ใส่ red dot แน่ ใช้แค่เนี้ยมันก็พอแล้วแหละ คุณผู้ชมดูดิ โอ้โห โคตรง่าย โอ้ย สวยสวยสวยคุณผู้ชม แถมยังมี iron sight ที่แบบเล็งง่ายขนาดนี้มา สุดยอดแล้ว สุดยอด มาดูที่ตัวละครมากดีกว่าคุณผู้ชม Ghost Jawbone ดูนี่นะ เฮ้ย ย่อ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  <laughs> เอา Ghost มาเต้นอย่างนี้เสียหมดเลย <laughs> โอ้ย ดูดูดู เท่นะคุณผู้ชมดูดิ โอ้ เนี่ยผมชอบตรงผ้าคลุมเนี่ย มันดูแบบ มันดูเท่กว่า skin อื่นของ Ghost อ่ะ ถ้าลองลงมาก็จะเป็น Ghost Cowboy คุณผู้ชม เออ แต่อันเนี้ยคือแบบ ผมบอกไม่ถูกอะ คือมันเท่อะ อันนี้สำหรับผมหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ดูดิมันเท่จริงๆนะคุณผู้ชมดู โอ้โห แหมก็เท่เลย แต่แต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม คือตัวมันใหญ่อะพอตัวมันใหญ่ศัตรูจะยิงเราง่ายคุณผู้ชม แต่ผมก็ไม่สน <laughs> ผมจะใช้ตัวนี้แหละ มันดูเท่ดี อืม ดูหมีไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร อืม เท่เท่เท่คุณผู้ชม โคตรเท่เลย ชอบชอบ อืม ผมพูดบ่อยไปเนี่ยครับว่าเท่เนี่ย <laughs> โอเค ดูอีโมไอ้ท่าอื่นบ้างดิ โอ้โห ท่านี้ไม่ไหวไม่ไหว ท่าอื่นบ้าง เอาอันนี้ อันนี้ นี่ เป็นไง อีกสักรอบ อ่ะ อีกท่าหนึ่งดีกว่า ติดกดไม่ติดอีกแล้ว <laughs> นี่ ยอมแพ้อ๋อ เท่อะ โอเคคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะว่า ถ้าใครอยากจะเติมซื้อ Battle Pass เนี่ย ผมอยากจะแนะนำว่าให้เติมในราคา เก้าร้อยหกสิบ บาทไปเลยก็คือแบบพรีเมียมอ่าฮะ อันนั้นมันจะได้ทั้งเลเวลทั้งได้ทั้งตัวละครอ่าแบบที่เราอยากดักได้เลยอ่ะอ่ามันจะได้เลย แล้วเลเวลเพิ่มตั้งสิบสองเลเวลเนี่ยคุ้มมากคุณผู้ชม แต่ถ้าใครที่แบบว่าเออคือแบบ อยากจะประหยัดหน่อยแบบว่าเราได้ตัวละครแล้วอ่าแล้วก็แบบเรามีเวลาเล่นพอสมควร ก็ซื้อแบบตัวแบบ Battle Pass ปกติก็คือ สี่ร้อยสี่สิบ ก็ได้นะคุณผู้ชม เป็นการประหยัดเงินด้วยอ่าใช้จ่ายเงินอย่างฉลาดและประหยัดคุณผู้ชม <laughs> อันนี้ผมแนะนำนะ แต่ถ้าใครอยากได้แบบความคุ้มแล้วก็ความรวดเร็วเนี่ย เราไม่ค่อยมีเวลาเล่นเนี่ย ก็ เก้าร้อยหกสิบ บาทคุณผู้ชม เชื่อผมยังไงก็คุ้มกว่า อืม <laughs> โอเคคุณผู้ชม ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม Call of Duty Mobile เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะคุณผู้ชม โอเคไหมอ่าในวันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมกำลังจะลงต่อจากนี้ด้วยนะครับผม <laughs> ผมจะกระซิบทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเคในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม